แคนาดาขับทูตอินเดียออกจากประเทศค่ะ ด้วยเหตุผลบอกว่ารัฐบาลอินเดียอาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการสังหารฮาดิปซิงไนเจอร์ คนนี้เป็นผู้นำซิกคนสำคัญเลยนะคะ ซึ่งอพยพมาจากอินเดียเนี่ยแหละ แล้วก็มาอยู่แคนาดาก็เลยกลายเป็นพลเมืองชาวแคนาดา ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากกระแสการแบ่งแยกดินแดนรัฐปัญจาบในอินเดีย ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนค่ะว่าอินเดียเนี่ย 80% จะเป็นชาวฮินดูนะคะ มีสัก 2% ที่เป็นชาวซิก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่รัฐปัญจาบ ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่อังกฤษเป็นเจ้าอาณานิคมของอินเดีย สมัยนั้นยังเรียกว่า British India นะคะ ใหญ่เริ่มเลย หลังจากนั้นเนี่ยพอสิ้นสุดการปกครองของอังกฤษก็ส่งมอบคืนในปี 1947 คราวนี้แหละ British India ถูกแบ่งแผนที่ออกไป มีปากีสถานด้วย แล้วก็อินเดียด้วยค่ะ ส่วนปัญจาบเนี่ยแหละ จุดที่มีปัญหาก็คือครึ่งหนึ่งของปัญจาบอยู่ในปากีสถาน และอีกครึ่งหนึ่งของปัญจาบก็อยู่ในอินเดียค่ะ ส่วนหนึ่งของปัญจาบที่ไปอยู่ในปากีสถานจะเรียกว่าจังหวัดปัญจาบค่ะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในอินเดียจะเรียกว่ารัฐปัญจาบในอินเดียนั่นเองนะคะ ตอนแรกเนี่ยทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่มีความขัดแย้งอะไร แต่ทีนี้พอเป็นแค่ส่วนเล็กๆในอินเดียมันก็เริ่มมีกระแสชาตินิยมฮินดูเข้ามาแทรกแซงเรื่อยๆ มันก็เลยเริ่มมีความคิดแล้วว่าอยากจะรวมปัญจาบทั้งในอินเดียและที่ปากีสถานเป็นหนึ่งเดียวดินแดนใหม่ซึ่งตั้งชื่อว่าคาลิสถานค่ะ ที่สุดแล้วก็นำมาสู่การปราบปรามนะคะ โดยอดีตนายกรัฐมนตรีอินทิราคานธีเปิดปฏิบัติการที่ชื่อว่าดาวน้ำเงิน อันนี้สะเทือนใจชาวซิกทั่วโลกเลย สังหารหมู่ชาวซิกที่ไปหลบอยู่ที่วิหารทองคำ จุดนี้เขาถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เหมือนหนีเข้าวัดหนีเข้าโบสถ์อะค่ะ นั่นคืออมฤตสาเป็นทองคำสวยมาก ชาวซิกทั้งหมดก็หนีไปอยู่ที่นั่น และสุดท้ายถูกสังหารหมู่เหตุการณ์นี้สะเทือนใจจริงๆ จนสุดท้ายนำมาสู่การแก้แค้นและลอบสังหารนางอินทิราคานธีโดยองครักษ์หรือว่าบอดี้การ์ดส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ ไว้เนื้อเชื่อใจแต่ที่สุดแล้วองครักษ์เนี่ยเป็นชาวซิก เอาคืนนะคะ ไปสังหารที่บ้านพักเลย ยืนกันสองคนคนละฝั่งประตู สัตวันสิงห์และเพอันสิงห์ทันทีที่อินทิราคานธีเดินผ่านประตูคนหนึ่งถือจุด38อีกคนหนึ่งเป็นปืนกลรัวเข้าไปทั้งหมด 33 นัด อินทิราคานธีก็เสียชีวิตลง หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตัวบอดี้การ์ดถึงขั้นพูดเลยบอกว่า I have done what I had to do. You do what you want. ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันต้องทำและคุณก็ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ เรื่องนี้มันเหมือนแผลในใจของชาวซิกนะคะ และที่สุดแล้วเนี่ยชาวซิกเยอะมากเลยที่อพยพออกจากอินเดียอยู่ไม่ได้ แล้วก็ไปเคลื่อนไหวอยู่ตามประเทศต่างๆทั่วโลก อย่างเช่น ในอังกฤษ ในแคนาดา ในสหรัฐอเมริกา และออสเตรเลียค่ะ เช่นเดียวกับ ฮาดิปซิงไนเจอร์ที่เราพูดถึงไปตั้งแต่ต้น คนนี้ อพยพจากอินเดียแล้วก็มาอยู่ที่แคนาดา เป็นพลเมืองแคนาดา เป็นผู้นำชาวซิก มีชื่อเสียงสำคัญมากนะคะที่บริติชโคลัมเบีย จนกระทั่ง 18 มิถุนายนที่ผ่านมา เขาถูกมือปืน2คน สังหารเสียชีวิตในรถบรรทุกเลยค่ะ อยู่บริเวณนอกโบสถ์ซิก หลังเหตุการณ์นี้ชาวซิกในแคนาดาโกรธมาก เยอะนะคะ 700,000 กว่าคนที่อยู่ในแคนาดา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอไปดูก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุสังหารเนี่ยอินเดียได้มีการประกาศให้ไนเจอร์คนนี้เป็นภัยคุกคาม บอกเนี่ยแหละคือส่วนหนึ่งของขบวนการแบ่งแยกดินแดนคาลิสถาน และที่สำคัญมันมีข้อมูลด้วยว่าไนเจอร์คนนี้กำลังจะทำประชามติเพื่อขอแบ่งแยกปัญจาบออกมาเป็นเอกราชจากอินเดีย แต่สุดท้ายก็มาถูกสังหารซะก่อนค่ะ หลังจากที่เขาถูกยิงตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้จับใครได้ แต่มีผู้ต้องสงสัย 3 คนด้วยกัน นายกรัฐมนตรีของแคนาดานายจัสตินทรูโดออกมาบอกเลยว่าการมีส่วนร่วมใดๆของรัฐบาลต่างประเทศในการสังหารพลเมืองแคนาดา อันเนี้ยถือว่าละเมิดอธิปไตยไม่อาจจะยอมรับได้ค่ะ ในขณะที่อินเดียหลังจากที่รู้ว่าแคนาดาขับทูตอินเดียออกไป อินเดียก็ตอบโต้กลับสวนกลับในทันที ขับไล่ข้าหลวงใหญ่ของแคนาดาก็คือเทียบเท่ากับเอกอัครราชทูตเนี่ยแหละค่ะ โดยบอกว่านี่เป็นผลพวงมาจากความกังวลที่เพิ่มขึ้น ต่อการแทรกแซงกิจการภายในของแคนาดาเข้ามาแทรกแซงอินเดีย และอันนี้ถือว่าคุณมีส่วนร่วมในการแบ่งแยกดินแดนด้วย โอ้โห ไม่รู้มันจะบานปลายไปแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ ก่อนหน้านี้แคนาดากับอินเดีย เขามีแผนจะเจรจาเรื่องการค้าระหว่างกัน กะจะคุยกันให้จบภายในสิ้นปี 2023 นี้ แต่ทุกอย่างตอนนี้หยุดชะงักลงแล้วค่ะ